CookieLand Shop เติม ROV เร็ว 100% ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับตัวของ Valhein ตัว meta กันบ้างดีกว่านะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวปวดหัวอีกหนึ่งตัวถ้าเกมไวจบไวมากนะครับสำหรับวันนี้เรามาเล่นสาย damage ถ้าเป็นสายไกอาเพื่อนๆน่าจะเห็นกันมาเยอะแล้วเนาะถึงมันก็ดีกับแวนนะครับซึ่งหนีได้ใครได้ damage ก็มีนะครับวันนี้เราเล่นแรงไปเลยดีกว่าครับมีฟอเรโนผมว่า Morning Star ไปเลยครับ เจอคิวเดอร์อีกแล้วกูเจอไม่ทุกเกมเลยวะ ตอนที่ทำคลิปไอ้กิลเดอร์ offlane ไม่จะไม่ค่อยมีเลย แต่ว่าผมเอาไปเล่น offlane นะ แล้วก็มันอยู่ดีก็แบบ เจอแม่งทุกเกมเลยว่ะ เอาครับ นี่กดดันสุดเลยเวลแรกก็แบบหน้าป้อมอ่ะ ไม่ติ่มแล้วเวลแรกเรา เป็นแวนไม่ติ่มแล้ว นี่เรื่อยๆครับ มาป้อม เอาตีตรงนี้เราตีได้อยู่แล้วนะ ถ้าเขาเข้ามาก็แบบเอาเลือดเลย first blood เอ้ย first blood เป็นของเราครับ เชิงเรื่อยๆเชิงเรื่อยๆอยากได้นกก็ต้องเจ็บ
An enemy has been defeated.
เอาสูตร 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 ตัวนี้เราเห็นแล้วนะครับว่าเขาอยู่ด้านล่างเล่นกันหมด ผมก็เล่นกับ carry ได้สบายๆ โอ้โหแม่งเหลืออันเดียวจะเหลือไว้ทำไม ก็เล่นสุดกับไฮยาไปเลยนะครับ แล้วก็อาจจะไปเป็น Astral Spear แล้วค่อยขึ้นแบบทารอนก็ได้นะครับ คือแวนมันจะออกของกักไว้ก็เลย สูตรไขสุดไง เพื่อนบางให้หนึ่งที
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
สูตรเพื่อนสูตรเพื่อน กูยิงหมดแล้วตรงเนี้ย ตาย
Ally has been defeated.
ตรงนั้นไม่ตาย เอาเพนเอาให้ เอ้ยไม่ใช่ด้วย แกรกเอาเพนให้อยู่นะครับ โอ้โห แม่งเอ้ย สวยอยู่สวยอยู่ ลำเฮ้ย มันเพิ่งเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย เพิ่งเกิดก็เอากันจัดเลยอะไม่มีพักไม่มีผ่อน โอ้โหแล้วมาแล้วครับ มหาเทพ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหมันต้องมันๆอีกทีนี่ RV โอเคเดี๋ยวผมขึ้นทางรอนก่อนดีกว่านะครับ ขึ้นแยกได้ขึ้นแยกได้แบบว่า นั่นแหละ อาจจะไม่ขึ้น Broken Spear ก็ได้นะครับก็ได้ เดี๋ยวกลับมาหนึ่งรอบตัวอย่างครับมาเป็นโลผมรี cooldown เรียบร้อย นี่ สูตรนะครับอันนี้คือสูตรไม่ใช่สูตรมันเป็นแบบเราสามารถลงมาทำ offlane ก็ได้นะครับแล้วเราค่อยขึ้นไปวัดที่ด้านบน อย่างนี้ใช่ไหมปุ๊บ ได้แล้ว ป้อมโดนไฮเตะตีไม่แตกอ้าวโอเคเล่นหน้าไปรับให้อย่างนี้เราเล่นต่อครับอย่างนี้เราใส่สูตร อย่างนี้เราใส่สูตรเลย
An ally has been defeated.
นั่นแน่ ว่าแล้วว่าจะต้องแบบว่ามาอันตีใส่ อย่างนี้ผมไปครับ โอเคผมมาแล้วพี่ มาช่วยเล่นหน้าครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super
เพิ่งเห็นนะว่า เป็นปู่ offlane เฮ้ย มหาเทพทีมกูมาแล้วว่ะ ดึง โอเคเพื่อนดึงไปเคลียร์คลิปไม่เป็นไรเว้ยดึงอันนี้เราได้ตังค์เว้ย เพื่อนทำถูกแล้วเพื่อนทำถูกแล้วตันให้อีกที กิวดงกิวเดอร์กิวดงกิวเดอร์ ป้อมเลยฮะเดี๋ยวนี้ป๋อมปอเรนมา เพื่อนจะดูดกักกันแล้วดึงได้อีกทีอะ โอ้โห power of แก๊กว่ะ และ power of ตัว meta ที่เป็นต้มเกมแบบนี้ เอาล่ะไม่ติ่มฮะเกมนี้เราไม่ติ่มเน้น full damage ไม่เน้นแบบ ไกองไกอาอะไรเลอะเทอะเลอะเทอะ <laughs> หยอก ถ้าเล่นแบบทรงๆผมว่าไกอาก็ดีนะครับการโอ้โหมีเพจด้วยเกมนี้ แบบพวกเวทอะไรเงี้ยไกอาค่อนข้างดีครับ กูไม่น่าเดินอย่างนี้มาเลย ขอโทษป่ะ เชื่อกูไม่น่าเดินตัดอย่างนี้เลยอ่ะแม่งโดนตันเลย ดูสวยนะขอเก็บไปได้ครับ เฮ้ยทีมกูแม่งโหดเกินไปป่ะวะ
เลนดักระวังด้วย
ดึง ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงเพนมา พยายามหลบโอ้โหพยายามต้องหลบอัติเพน หลบ skill 2คิวเดอร์นะครับ มันต้องหลบจริงไอตัวพวกนี้แรง
And definitely stronger.
สุดท้ายผมออกมาเป็น Broken Spear นะครับ เดี๋ยวเราค่อย combo กับไอ้นี่แล้วกัน Morning Star ซึ่งมันไม่ทับกันนะฮะ ถ้าออกเป็นวลากับ Morning อ่ะมันทับนะเพื่อนๆ
Ally has been defeated.
เอาดิเอาดิลำเลยลำละ
เลนกลางของเราถูกโจมตี
ฟิกบนน่ะ ฟิกบนน่ะฟิกบนน่ะโอ้โหเสมอมาก เอ๊ะทำไมเราไม่ได้วะ
Legendary!
ชื่ออีกนิดโคตรจริง คือมัน ถ้า คือแบบถ้าผมทำคอนเทนต์ใน offlane ใช่ไหมมันต้องไม่ใช่ฟอเรนติโน่อ่ะคือแม่งยากนะเว้ย ถ้าเอาปลูกมาชนกับฟอเรนอ่ะไม่ยากมาก นี่เลยดีกว่า ผมเอาตีไกลก่อนดีกว่า ตอนแรกว่าจะขึ้นเป็น Morning Star นะครับ แต่ตรงนี้ผมต้องรักษา ระดับการยิงแล้ว มันเริ่มลำบากแล้วนะครับ รู้สึกถ้าไม่มี flicker ก็เริ่มลำบากแล้ว โคราไม่ก็เมมผม เพียนไม่ก็เมมทุกตัวแม่งเมมกูจัดเลย เพื่อนช่วยอยู่เพื่อนช่วยอยู่
Enemy ultimate!
ว่าออกมากไม่ได้ว่ะเปลี่ยนรองเท้าแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
คือผมออกไปมากไม่ได้เว้ยไม่เห็นน่ะ ขวามีใครไปนะถ้าออกไปทางขวาเนี่ยไอ้พวกนี้ก็รออยู่นะครับ โอ้โหเชี่ย
Enemy onslaught!
ถอยมาเพื่อนถอยเลย เอ้ยมันเบ้าส่วนให้ ว่าวสองว่าวสอง เออ
You have defeated an enemy!
ป้อมเลนกลางของ
An enemy has been defeated.
เราถูกโจมตี
เฮ้ยเสียใจจะวาย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
จะตีไกลหรือมอร์นิ่งวะ ชื่อกูซอยฟอร์เรนนานอยู่นะ ขนาดพิธานรอนซอยฟอร์เรนนานอยู่นะ ไปสมทบกับเพื่อนฮะ และดอกนี้ไอ้แก่กับลง
Defeated an enemy!
ไอ้แก่แล้วไม่โผล่มาโคตรเยอะ <laughs> ไอ้เท่า เพื่อนคอเลยครับแบบมา So call me baby hey ส่งเซ่กับส่ง เอาข้าเซกโม So call me baby ตีไกลครับนี่เลยแล้วมอร์นิ่งตาต่อนะผมว่าผมต้องยิงฟอร์เรนมา ไม่ตัวปัญหาเลยกูเบื่อแพทนี้ว่ะ
Stain is never gonna come out.
ผมก็เล่นแหละฟอร์เรนอ่ะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มันก็แบบ มันก็ต้องเล่นจริงๆอ่ะ ถ้าจะไต่แรงอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
<laughs> ก็ไม่อยากจะว่าเลยตัวไม่ มึงเกินไปว่ะไม่ buff มันไม่ก็ item buff แม่ง โคตรรั่ว
I was promised a railgun.
ให้มีระยะแบบแก๊กดึงมาแล้วเรายิงได้โอ้โหด้วย ระยะไกลไปหน่อยฮะไม่คิดว่าเพื่อนจะดึงได้ เพนบนสวย เล่นตามโปรหมาไม่กัดเล่นตามโปรหมาไม่กัดท่องไว้เล่นตามโปรหมาไม่กัด ปึ๊บอติครับ โอ้กูเล่นแล้วปวดปือว่ะ
Has destroyed a tower.
ซอยทั้งวัน
กลับไปกันบ้านก่อน
เฮ้ยเพชร จังหวะโคตรดีเพื่อน ฟอร์เรนมา ฟิกแล้ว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  แม่งเป็นกูจัดแม่งเป็นกูจัดเออมันเป็นกูจัด
Onslaught.
ตากูจะทันโหลดแล้วกูเล่นแครี่ โหลดแล้วเหมือนจะแหลกด้วย ได้เพื่อนมันตายสามมันตายสาม การบ้านไม่เก่ง มีแค่สองคนเองมันก็การบ้านได้แหละ แล้วมันสองคนมาเพื่อน ได้เลย ไอเชียการบ้านไม่เก่งไอเชียขนาดสองคนชีฟจะหมดเอา โกวาล่า เออ เดี๋ยวไปไหนแล้ววะ เพื่อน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 บอลเล่น ไอเชียกูหมดมือจริง
An enemy has been defeated.
ซอยจนมานาหมดเลือดก็หมด
An ally has been defeated.
โอ้โห มันจัดก็ต้องบอกเพื่อนก่อนนะครับเดี๋ยวแบบ แหวนไม่มาช่วยกูอะหมดว่ะอันนี้เราบอกนะครับหมดมือจริง <laughs> แตกกันเรียบร้อย โอ้โห ดึงมาสวยจริงดึงมาสวยจริงดึงมาสวยจริงซอยเพื่อน สาบย้อยซอยยับ สาบย้อยซอยยับ13นาทีแบบนี้เราสามารถกัก Dark Slayer เพื่อปล่อยตอน14นาทีได้นะครับ นี่สบายแล้วแล้วก็ ปล่อยเล่นบดอะจบสามป้อม3ทาง ชิ้นท้ายเป็นค้อนแล้วกันนะเพื่อนๆเป็นค้อนแล้วกันนะครับหรือว่าจริงๆก็เอาเป็นดาบแดงก็ได้
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
คือมันสามารถเปลี่ยนจากขาย Broken Spear เป็นดาบแดงแล้วก็สามารถออกไอเทมอีก1ชิ้นได้นะครับณตอนนี้ก็ออกค้อนแล้วกัน ออกค้อนออกค้อนออกค้อน ว่าเป็นในส่วนของ damage นะแล้วก็ slow ป่วนๆด้วยเนี่ย
Van Helsing in the 22nd century.
เหลือแค่ป้อมบนแบบนี้ ยัด skill อย่างเดียวครับ
Ally has been
กูตีดีเลยนี่ ตีไก่ซอยป้อมและเรียบร้อยฮะ
Super creep จะถูกปล่อยมายังเลน
มาเล่น
Your team has destroyed a tower.
มาเล่น โอ้ โอ้
Kill.
Full damage ดิวะไปตรงไปจะไปติ่ม เฮ้ย
Shut down. Enemy double kill. Enemy triple kill.
เฮ้ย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 
Enemy
เฮ้ย
kill.
ไอ้อะไรวะมันจะไม่โดนอีกเหรอ
ตี
กูใจหายใจคว่ำหมด เฮ้ยมันตัวเดียวแล้วมันเอาเราไปสี่เลยนะเว้ยเพื่อน ผมคิดว่ามันกระโดดแล้วด้วยจริงๆ ไฟกันนานขนาดนั้น หรือที่นานกูไฟกับฟอร์เรนวะ
ศัตรูแล้ว
ไอเชี่ยตีสดได้ไหม ว่าการบ้านแม่ง คุยขี้เกียจกันแล้วตีสดได้ไหม โบเคนมี ซอยยับเลยอะครึ่งหลอด โอ้งานเข้าอะฮะอันนี้งานเข้าจริง ไอเชี่ยไฟเดียวเกมเปลี่ยน
And definitely stronger.
งานข่าวแล้วขอแค่เรากัน บัฟม่วงได้ที่เหลือ ค่อยว่ากันเพื่อนๆค่อยว่ากันณตอนนี้เราแค่รับเลนนาคอสปิดจบ ใช่เอาชัวร์ เอาชัวร์เพื่อน
An ally has been defeated.
นาคอสคุโดโซโล่ ไปแล้วหนึ่ง
I was promised a railgun.
ไปแล้วหนึ่ง
ขอโทษนะ เราผิดเอง
เฮ้ย ไอเชียแม่งมีบัฟก่อนแล้วแม่งห้าวจัด
Ally has been defeated.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
ไม่ไหวแล้ว
You have
โอ้นิ้วกูไม่ไหวแล้ว กูกดแม่งทั้งเกม นิ้วกูมานิ้วมาเปรี้ยตอนท้ายสักกูกดไม่ติด ไอ้เฟนไอ้เหี้ยแม่งเก็บสี่ไอ้เหี้ยเกมพีคโอ้กูแค้นว่ะ กูสั่งจะไม่ติ่ม ไม่ทำกูติ่มในกรตอนท้าย เฮ้อโอเคครับประมาณนี้สำหรับ Valhein สายแรงนะครับแต่จริงๆผมว่าไกอาเกมเนี้ย ค่อนข้างดีผมพูดเลยเลยว่าถ้าใช้ไกอาค่อนข้างดีนะแต่ว่าวันนี้เป็นคอนเทนต์ที่ตีไวก็เล่นไปตามสูตรนะครับยืนยาก แพ้เลยนะก็ถ้าใครชอบที่นี้ฝากกดไลค์ให้กันด้วยแล้วมันๆเลยเกมนี้สวัสดีครับงงว่ะกูเพลงแล้ว